สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับวันนี้เราอยู่ใน episode ที่2ตอนที่2ของการทำงานนะครับ เมื่อวานนี้ผมจบลงที่ว่าพระเจ้าได้ทรงพระราชทานหรือสร้างศักยภาพที่แฝงอยู่ในตัวมนุษย์ซึ่งมนุษย์จะต้องปลดปล่อยศักยภาพนั้นออกมาผ่านการออกแรงทำงาน พี่น้องครับการออกแรงทำงานนั้นไม่ได้หมายความว่าแรงกายอย่างเดียวนะครับพลังสมองหรือแรงสมองก็เช่นเดียวกัน และทุกๆอย่างที่มนุษย์นั้นจะต้องรับผิดชอบในการทำงานนั้นต้องปลดปล่อยศักยภาพพัฒนาต่อยอดสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างให้ดีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆพี่น้องครับ เมื่อพระเจ้าทอดพระเนตรสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง พระองค์ทรงเห็นว่าดีนัก คือการที่พระเจ้าถอยตัวออกมาแล้วมองดูผลงานของพระองค์แน่นอนครับดีนักนี่หมายความว่าดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดแล้วในเชิง มโนธรรมในเชิงศีลธรรมด้วย แต่น่าเสียดายครับเมื่ออาดัมเอวาทำบาป เขาได้หล่น หรือตกลงอยู่ในความบาป ศักยภาพ ในด้านของศีลธรรมนั้นก็เหือดหายไป พี่น้องครับ จะทำให้การงาน หรือ ส่งผลกระทบต่อสิ่งต่างที่เป็นปัจจัยเป็นองค์ประกอบองค์คาพยพของชีวิตมนุษย์ ในรุ่นต่อๆไป พี่น้องครับ เมื่อเราเห็นว่าพระเจ้าไม่เพียงแต่ทรงทำงาน พระองค์มอบหมายให้เราสานต่อพระราชกิจของพระองค์โดยศักยภาพที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาซึ่งเป็นศักยภาพแฝงอยู่ และในปฐมกาลบทที่2ข้อ15นะครับพระองค์ทรงให้มนุษย์อยู่ในสวนเพื่อทำและดูแลสวนมีความหมายครับ ความหมายโดยนัยยะนี้ ก็คือการที่พระเจ้าหรือขณะที่พระเจ้าทรงทำงานเพื่อเราในฐานะผู้จัดเตรียมของเรา ให้กับเรา เราก็ต้องทำงานเพื่อพระองค์เช่นกัน แท้จริงแล้วพระองค์ทรงทำงานผ่านเราครับ ถามว่าเรารู้ได้ไงครับว่าพระเจ้าทำงานผ่านเราพระเจ้าทำราชกิจของพระองค์ผ่านเราพระเจ้าทำงานผ่านชีวิตของเรา ก็ในสดุดีบทที่127นะครับข้อที่1บอกว่าถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า พี่น้องเห็นไหมครับว่าพระเจ้ากำลังสร้างบ้าน พระเจ้าทรงจัดเตรียมบ้านให้กับเราครับ ผ่านใครครับผ่าน ผู้ที่สร้างผู้ที่ก่อสร้างครับ มาร์ตินลูเทอร์นั้นได้อธิบายในพระคัมภีร์สดุดีบทที่145บอกว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง นั่นหมายความว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูหรือกำลังเลี้ยงดูเราผ่านทางการออกแรงทำงานของชาวไร่ชาวนาชาวสวนและอีกหลายๆคนมากมายซึ่งประกอบกัน ที่จะมาดูแลเลี้ยงดูชีวิตของเรา พี่น้องครับนั่นแหละครับคือความดีงามหรือความดี ในงานของเราเพราะเราสามารถที่จะสานต่องานของพระเจ้าได้ และให้พระเจ้าทำงานผ่านเรานี่คือสิ่งที่สำคัญมากครับ เรากำลังสานต่องานของพระเจ้า ที่ยังไม่เสร็จ และเรากำลังให้พระเจ้าทำงานผ่านเรา พี่น้องครับอย่าลืมนะครับ สดุดีบทที่127ถ้าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงสร้างบ้าน บรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่า พี่น้องครับอย่าให้เราเหนื่อยเปล่าโดยการที่เราทำงานที่ไม่ใช่งานที่พระเจ้ามอบให้กับเรา ไม่ใช่เป็นการทำงานเพื่อพระองค์ พี่น้องครับ น่าคิดไหมครับ ว่างานต่างๆที่เราทำอยู่นี้ เราทำเพื่อใครกันแน่ เราทำเพื่อพระองค์จริงๆหรือเปล่า เรากำลังสานต่อพระราชกิจของพระองค์จริงๆหรือเปล่า และเรายอมให้พระองค์ทำงานผ่านชีวิตของเราหรือเปล่า พี่น้องครับ พระเจ้า เลี้ยงดูสิ่งมีชีวิตทุกอย่าง พระเจ้าเลี้ยงดูเราผ่านทางการออกแรง ของคนอื่น ผ่านทางการสร้างชีวิตของเราของคนอื่น พี่น้องครับหลายหลายคน รับการสร้าง หลายหลายคนถูกสร้าง สร้างชีวิต หลายหลายคนมีผู้มีพระคุณ เป็นแรงบันดาลใจช่วยเหลือและผู้มีพระคุณเหล่านั้น ก็เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้เขา ให้เขานั้นได้มีโอกาสแตะต้องชีวิตของเราเสริมสร้างชีวิตของเรา เราเคยตอบสนองผู้มีพระคุณเหล่านั้นอย่างถูกต้องแล้วหรือยัง ฉันใดฉันนั้นครับเราเคยขอบพระคุณพระเจ้า เราเคยตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า พระผู้เลี้ยงดูที่ยิ่งใหญ่ พระผู้จัดเตรียมที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงเลี้ยงดูพวกเราทั้งหลาย ผ่านทาง คนอื่นๆมากมายครับ ผ่านทางผู้ที่รักพระเจ้ามากมาย ผ่านคุณพ่อคุณแม่ ผ่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่อยู่รอบตัวเราและคอยช่วยเหลือเรา เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับบุคคลเหล่านั้นไหม สำหรับผู้มีพระคุณต่างๆเหล่านั้นไหม และเราเคยหาเวลาที่จะตอบสนอง ต่อพวกเขามากน้อยแค่ไหน พี่น้องครับงานเป็นส่วนหนึ่งของสวรรค์นะครับ งานเป็นส่วนหนึ่งของพระทัยพระเจ้า สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือ งานนั้นเป็นแผนการอันดีเลิศประเสริฐของพระเจ้า และกล่าวให้เจาะจงอีกครับก็ว่างานนั้นเป็นวัฏจักรต่อเนื่องของชีวิตมนุษย์ การทำงานและการพักผ่อน เป็นวัฏจักรเกิดขึ้นตลอดเวลา การทำงานนั้น พี่น้องครับเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบอันสมบูรณ์ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา ฉะนั้น สิ่งที่พระเจ้าได้ทำให้กับเรา ก็คือพระองค์ทรงทำเป็นตัวอย่าง พระองค์ทรงทำงาน พระเยซูได้ตรัสสอนว่าพระบิดาของเรายังทรงทำงานอยู่เรื่อยๆและเราก็ทำด้วย เพียงครับจึงอยากหนุนใจนะครับว่า ใครก็ตามที่กำลังเบื่องาน ขอให้เราทบทวนครับว่า เป็นงานที่เราทำเพื่อพระเจ้าหรือเปล่า เป็นงานที่พระเจ้ามอบหมายให้เราทำหรือเปล่า และงานจะมีความหมายอะไรกับเรา เมื่อเราทำงานนี้ต่อไป ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ งาน ที่พระเจ้าให้กับเรานั้นเป็นงาน ที่มีความสุขครับ เป็นงานที่เราต้องตรากตรำ ทำงาน เพราะพระเจ้า ให้เราเหนื่อยแต่ไม่เหนื่อยเปล่า เพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่ สั่งการบัญชาการอยู่ข้างหลัง พระเจ้าเป็นผู้ที่มอบหมายงานให้กับเรา พระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างสรรค์งานทั้งหลายทั้งปวงให้กับเรา พระเจ้าเป็นผู้ที่ออกแบบงานของเรา ตามพระราชประสงค์ของพระองค์ตามชอบพระทัยของพระองค์ แต่ละคนเรารับมอบไม่เหมือนกันนะครับ ฉันใดฉันนั้นแต่หลักการที่ถูกต้องยังอยู่ และพระองค์ทำงานของพระองค์ อยู่ พระเยซูก็ทำด้วย นั่นคือความสำราญพระทัยของพระองค์ ที่เราเองนั้น จะต้องเกิดความสำราญใจในการทำงานเหมือนกับพระองค์ นั่นคือการออกแบบอันสมบูรณ์ ของพระเจ้า สำหรับชีวิตมนุษย์ในการทำงานครับ พวกเราเองนั้นจึงควรจะได้รับประโยชน์สูงสุดและมีความสุขชื่นชมยินดีในการทำงาน เพราะงานของเราคือการ ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า งานของเราก็คือการรับใช้พระองค์ พระองค์จะทำงานของพระองค์ผ่านชีวิตของเรา ในการทำให้โลกคืนดีกับพระเจ้า ในการทำให้พระกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระองค์ จะทำให้มนุษย์โลกนั้นได้รับชีวิตนิรันดร์ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ข้าพเจ้าหลายได้เรียนรู้ ถึงพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด พระองค์ทรงออกแบบการทำงานให้กับพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย และพระองค์ทรงมี พระทัยที่เฉพาะเจาะจง ในหน้าที่การงานของข้าพเจ้าหลายแต่ละคนที่ต้องรับผิดชอบ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้งานของ พระองค์ที่มอบให้กับเรานั้น ไม่เพียงแต่เป็นความสำราญพระทัยของพระองค์เท่านั้น แต่จะเป็นความสำราญความเบิกบานใจความชื่นชมดีในชีวิตของพวกเราทั้งหลายด้วย ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ยังทรงทำงาน อยู่เรื่อยๆและพระเยซูก็ทำด้วยเหมือนกัน ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชีวิตของข้าพงหลายทุกคนในการที่จะตื่นเช้าขึ้นมา ข้าพงหลายจะมีกำลังใจในการทำงานจะมีความสุขที่ได้ทำงานอีกวันหนึ่ง ขอบคุณพระองค์ อธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทุกวันที่หายใจ ยังมีความหวัง ให้ได้ก้าวไป โลกจะโหดร้าย แต่จะไม่หวั่นไหว เมื่อมีพระองค์นำทาง ทุกทีที่พลาดไป ยังมีความหวัง ให้ได้เริ่มใหม่ ในความอ่อนแอ ทรงประคองข้าไว้ และนำให้เดินต่อไป พระเยซูทรงเมตตาเปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีหวังได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์ ทุกวันที่หายใจ ยังมีความหวัง ให้ได้ก้าวไป โลกจะโหดร้ายแต่จะไม่หวั่นไหว เมื่อมีพระองค์นำทาง ทุกทีที่พลาดไป ยังมีความหวัง ให้ได้เริ่มใหม่ ในความอ่อนแอ ทรงประคองข้าไว้ และนำให้เดินต่อไป พระเยซูทรงเมตตาเปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีหวังได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์ พระเยซูทรงเมตตาเปี่ยมด้วยรักและฤทธา พระองค์ทรงเปลี่ยนชีวิตข้า จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีหวังได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์ จากคนหนึ่งที่ต้องตายไม่มีหวังได้หายใจ ได้มีชีวิตที่เริ่มใหม่ เมื่อข้าได้เป็นของพระองค์